นี่ทุกคนดูรายละเอียด เป็นไง นี่คือโกโลโยเนาะทุกคน เอาแล้วก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็ <coughs> เกิดน้ำลายเป็นหนึ่งที <laughs> มารีวิวโกโลโยใหม่ของ วันนี้นะครับ ก็คือ ชุดนี้เลยโคตรเท่ ทุกคนดู อันนี้ผมก็สุ่มได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเสียดายไม่ได้อัดตอนสุ่ม แต่ว่าไอ้นี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เออทำไมมัน ไม่ชุดตอนนี้ใช่เป็นปืนไม่ใช่เหรอ อ๋อ อันนี้ผมอยู่เซิร์ฟบังกลาเทศนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราก็ ไปรีวิวไปเล่นให้ดูเลย let's go ไป
Let's go.
<laughs> เอาเพื่อนเจอ
ไปตรงนั้น
เรียบร้อย เฮ้ย โดดมา เรียบร้อยแล้ว โอ้โห มีชง มีชุบ เรียบร้อย หมด เอ้า ที่ใหม่มา ขออนุญาตชุบเพื่อนก่อน น้องเป็นคนดีนิดนึง นี่ทุกคนดูรายละเอียด เป็นไง นี่คือโกโลโยเนาะทุกคน คือแบบว่า มันแบบว่าผมว่าน่าจะแรนะในอนาคตสวยเลยแหละ เฮ้ย อะไรวะน่ะ ผมมากับเพื่อนดิไอเบอร์3นะแต่ว่ามันน่าจะหูฟังมันไปดีแล้วมั้ง เอ้า ไม่เจอ มีกี่ตัวเอ่ย มีกี่ตัว คนไปไหนหมดวะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล เดี๋ยวเขาโดนดูเลย เช็คเช็ค ไม่มีหรือเปล่า ไม่น่ามี เฮ้ยเขาไปอยู่ไหนกันหมดวะทุกคน เฮ้ย
ขอบคุณนะ
เรียบร้อยตูนแหก เฮ้ย อุ้ย ได้แล้ว อุ้ย ไม่ตายวะนะ ดาวหนึ่ง
Quadra kill.
ออกไงอะทีนี้เรา นั่น ไปดีกว่า ช่วยเพื่อนก่อน ดูเพื่อนโกรธ โอเคเดี๋ยวไปช่วยอยู่นี่แหละ มาลงมา สงสัยบนหลังคาเต็มเลยเนี่ยผมยิงแล้วไม่ตาย เอ้า ไปอีกแล้ววะน่าผมไม่มีตังค์ชุบละ อุ้ย แล้วยิงหัวผมยังแม่นน่ะ อุ๊ยเจ็บ อุ้ยข้างหลังก็มาข้างหน้าก็มี โอ้โห เรียบร้อยทุกคน มึนจัด ที่เขาเยอะด้วยแหละ 4-1 ว่ะ โอ้โหไม่ได้ เกือบที่แล้ว มาได้แค่นี้ทุกคนคือ ผมก็หัดเล่นมาเดียวมาแบบ ไม่นานนะเพิ่งกลับมาจากเข้าค่ายไป ก็ โอ้โห ดีที่2ก็ถือว่าดีแล้ว ถ้าใครชอบก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย ว้าว